ได้อ๋อก็เฮียว่าเรียน
แม่หมอแม่หมอนะครับ
ฮะ
แม่นะครับก็หน้าขาวนะ
ถ้าหมอเราอันนั่นทำหน้าไม่
ได้
แย่
เออ รถมันเหีย
อย่ามาเล่นดีจังหวะ
<laughs> ไอ้ยะ เดี๋ยวตังมาตัว ตังตกเลย จุนโชว์โชว์ขาหน่อย จุน โชว์ขาด้วย เปิดเปิดขาด้วย
เอา
ภาพจ้ำตันครับเอาไหมครับ
รีบกันหัวเจ๊ยังไทยเหรอ
อ๋อ นี่มัน
เอาเลยได้คุยกันนะคุยทำเรื่องกันเนี่ยนะ เอ๊ะ อ่า เจ๊ดีมาเอ้ย เนี่ยเนี่ยล้อจังวะ
โอ้ ไปถามมาที่ฝายนี่ โชว์โชว์โชว์ขาไป เจ๊จะได้ไม่ได้ครับ